กัน คันนี้อ่าคันแรก กด มีแต่ไฟหน้า คันที่สอง ต่อไปคันผม มีไฟหน้าไฟหลัง ต่อไปเสียงประตู
สวัสดีปีใหม่ครับ
เสียงต่อไปเสียงแตร
ขอร่างกายแข็งแรง ครับผม
แล้วก็เสียงประตูอีกอันนึง ทุกคนรอดู เอาละครับ นะครับ ก็จะเป็นเสียงแบบนี้ เสียงรัน โอเค